ตามด้วยยังมีอีกที่สนามหนองคายโคราชพิมายเยอะแยะมากมายครับสำหรับทีมเรือเทพนรสิงห์แปดแปดเสียชนิดเทพไวแล้วก็ยังมีท่านสจวิจักรโพไปสจดง ให้การสนับสนุนครับเจอเรือกองทัพเรือออก
มาแล้ว มาแล้วครับในศึกแชมป์ชนแชมป์ไม่รู้ว่าถึงมาโลหรือว่าไรหรือว่าบูรพาไม่แพ้จะพายจะพายชนะงานในเที่ยวนี้มันอยู่กันที่ว่าเทพนรสิงห์แปดแปดในนามของบุรพาก็ได้พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายร่องน้ำแดงต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีต่างคนต่างหนีน้ำก็อยู่จ่ายฝ่ายฟ้องฝุ่นตลบกบน้ำขึ้นมาแล้วเจอในนามของในนามของร่องน้ำเงินเจ้าแม่ประดู่ทองจากกองทัพเรือต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีตีน้ำก็อยู่จ่ายฝ่ายฟ้องกลืนน้ำลายเอื้อลอดใต้สะพานพระรามแปดมาแล้ว
เอาละไว้คู่นี้มันเอากันตายแล้วไว้ต่างคนต่างใส่แล้วไว้ฝุ่นตลบกบลำน้ำเอาไว้กุ้งหอยปูปลาปลาปลาไหลปลาจะผาปลาจะโพปลาเจโร่ปลาจริยาโหตีแม่แต่ปลาคอปลาเข่งปลากระดีปลากระเบิดในแม่น้ำเจ้าพระยาหนีตลบไปเปิงมาเลยไอ้คู่นี้มันเจอกันในน้ำของเอาไว้เจ้าแม่ประดูทองลงน้ำแดงน้ำเงินเอาไว้เจอกันนั่นเทพนรสิงห์ในร่องน้ำแดงต่างคนต่างวิ่งกันขึ้นมาหัวเรือเสมอเสมอ
เอาละครับพลักษณะนี้ชุลมุนวุ่นวายต่างคนต่างผายต่างคนต่างสาดกันอยู่กลางลำน้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพระรามแปดอยู่ตามสายตาเทพนรสิงห์แปดแปดยังเปลี่ยนเล็กน้อยถึงปานกลางจะไม่ประดูทองก่อนไปผ่านแรงแซงได้หรือไม่ได้
หัวเรือเสมอเสมอเอาไว้ระหว่างปาตู แอดแอดปาตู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 
เส้นไป เดี๋ยวรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ แซงได้หรือไม่ได้ไม่รู้ พี่ขอตัวสี่ขึ้นนิดนึงครับ ขอตัวสี่ขึ้นนิดนึงพี่เดี๋ยวรอผลการตัดสินครับ
แล้วกรรมการไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้
เดี๋ยวรอผลการตัดสินสักครู่ครับ
โอ้โห เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ เทพ นรสิงห์แปดแปดพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตาย ร่องน้ำแดง อลฝอกองทัพเรือ
ครับ
ล่องน้ำน้ำเงินฝีพายฉกาจฉกันจากลุ่มแม่น้ำมูลอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
โอ้
ในนามของเทศบาล ตำบลสตึกของท่านนายกจิบ
ครับ
เอาละ ท่านนายกจิ๊บบอกว่าเที่ยวนี้ทุ่มสุดตัวสุดกำลัง
เพราะว่าเจอหินครับฝีพายฉกาจฉกันดอกประดูเต็มลำ
<laughs> มองหน้ามองตาคุ้นหน้าคุ้นตา เพชรฆาตคนสำคัญ ในนามสนามแห่งนี้แล้ว
ออก
มาแล้ว
โอ้มาแล้วถึงสถานการณ์ขับขันของท่านนายกจิ๊บแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้นายกจิ๊บไม่มีอะไรจะเสียแล้วทิ้งกุ้งหอยปูปลากุ้งหอยปูปลามีเท่าไหร่สวาปามเข้าไปเพื่อให้พละกำลังเพิ่มขึ้นขอบคุณกระชายขาวของท่านเลขาของท่านรองเลขาสภากทมส่งเสียงเชียร์ให้ท่านนายกจิ๊บได้ให้กำลังใจเริ่มเปิดขึ้นมาแล้วดอกประบูผู้ของโป้ผู้ของโป้บอกว่าในเมื่อท่านนายกจิ๊บไม่มีอะไรจะเสียแล้วทางนี้ก็ทุ่มสุดตัวแล้วเว้ยผู้กองโป้ตอนนี้ยืนส่งเสียงเชียร์แล้วเว้ยดอกประดูเริ่มจ้วงยาวเสาเริ่มพ้นเงาสะพานพระรามแปดแล้ว
เอาละไว้ซุปเปอร์จิ๊บจะทำยังไงในเมื่อเจอฉกาจฉกันในนามของดอกประดูของผู้กองโบคนโก้ของชาวเรือเดี๋ยวว่าเที่ยวนี้หลังชนฝาหน้าชนกระดานแล้วดูนี่ว่าซุปเปอร์จิ๊บวางเครื่องทวินแคมสิบหกวาววางวางใหม่ก็ตอนนี้ใส่เกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดไปอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นแต่ว่าเที่ยวนี้จะทำยังไงในเมื่อซุปเปอร์จิ๊บเจอของจริงในนามของดอกประดูในนามของดอกประดูกองทัพเรือดูนี่ว่าหนีรอดปลอดภัยไหมประดู
เอาละครับแม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่แก้วไปเลยแม่แก้วทิ้งน้องน้อยครับเราตามสายตาดอกประดูมาดีกว่ามาดีกว่าเชื่อซุปเปอร์จิ๊บซุปเปอร์จิ๊บตามสายไม่ทันทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันก็บอกว่าในเที่ยวนี้ครับหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งในน้ำของเจ้าแม่ประดูเราว่านำโด่งขึ้นมากำลังจะพาตัวเองไหลเรือไหลเรือเข้า เส้นชัย
โอ้ย
แน่นอนครับผลการตัดสินครับตัดสินให้ล่องน้ำแดงครับ
ดอก
เจ้าแม่เอาดอกประดูครับดอกประดู ผู้กองคนโก้พี่โบของน้องๆครับเป็นเรือชนะครับ
นะ
ปทุมครับของท่านทนายโชคชัยอ่างแก้วเจอกับเรือเพื่อนเรือฝูงครับในนามของเสียชลิตเทพโพใบ ทีมงานท่านสจโด่งวิจักรโพใบแล้วก็นายกก้องปิหลันโพใบยกตระกูลเลยครับ
ครับในเที่ยวนี้นี่ต่างคนต่างแพ้ต่างคนต่างชนะมาคนละเที่ยว
ก็ถือว่าล้มลุกคลุกคลานมาพอๆกันครับ
ใช่
ครับสิงห์ปทุม
ออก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 มาแล้วจ้า
อ๋อมาต่างล้มลุกคลุกคลานกันมาแล้วชนะแพ้มาคนละเที่ยวเที่ยวนี้มาฟัดกันมาฟัดกันนัวเนียขอเขียวยอกเย้าขึ้นมาล่องน้ำแดงในนามของสิงห์ปทุมของท่านทนายโชคชัยอาแก้วเจอกับเรือในนามของเทพนรสิงห์แปดแปดพยักหลายผู้ไม่มีวันตายจากเสาให้สระบุรีเสาให้สระบุรีของท่านชลิตเทพโพใบ ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างกอดคอกอดคอกันแน่นแล้วก็ตีเข่าซ้ายเริ่มจะตีเข่าขวาเริ่มจะศอกซ้ายเริ่มจะศอกขวาเริ่มส่งหมัดบัวขาวเริ่มจะฮุกแล้วเว้ย
เอาละเว้ยคู่นี้มันซัดกันนัวเนี่ยฝุ่นตลบกบลำน้ำกุ้งหอยปูปานอยู่ไม่ได้ในเมื่อสิงห์ปทุมก็แพ้แล้วก็ชนะมามีแต้มมีแต้มเท่ากันเที่ยวเท่ากันแต้มเท่ากันกับเทพนรสิงห์แปดแปดแต่ว่าเที่ยวเที่ยวนี้เที่ยวนี้ใครชนะแต้มจะเหนือกว่าต่างคนต่างปีไม่ยอมกันละเว้ยไม่ยอมกันละเว้ยใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่
เอาละครับเรือเทพนรสิงห์แปดแปดหมาสอจอโดงก็มาพอดีสวัสดีลูกพี่อันเป็นที่เคารพคืนนี้ถ้าเมียไม่มาจะพาไปปาร์ตี้ดูสิว่าเที่ยวนี้สิงห์ปทุมสิงห์ปทุมจะไล่ตามในน้ำเทพนรสิงห์แปดแปดได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้เขาบอกว่านำโด่งขึ้นมาเยี่ยงนี้ไว้นำโด่งขึ้นมาเยี่ยงนี้ในน้ำของเทพนรสิงห์แปดแปดกำลังจะพาตัวเองเข้าเส้นจอประดาจอชัยเข้าเส้นชัย
ครับแน่นอนครับผลการตัดสิน เรือในร่องน้ำน้ำเงินครับเทพนรสิงห์แปดแปดเทพนรสิงห์แปดแปดเป็นเรือชนะครับ
อร่อยเพราะว่ากลิ่นหอมหอมเลยทีเดียว
เออ
พวกแกนี่ได้ได้สองขั้นเนาะ
โจหวานเจี๊ยบอยู่แล้วครับ
เออ โจเนี่ยเนาะ
เออ
ไหนดูลิ้นดิ
อ่า
โอ้โหลื่นเลยไม่มีสากเลย
ก็ธรรมดา
ครับ
ออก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 มาแล้ว
อ๋อมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมมาดูกันสิว่าในเที่ยวนี้ในเที่ยวนี้เป็นการฟัดกันระหว่างผู้ไม่เคยแพ้ในนามของชาละวันสิงห์เลโอเจอกับในนามของเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือกองทัพเรือตอนนี้เริ่มผายเริ่มผายจ้วงยาวๆสาวลึกๆกุ้งหอยปูปลากระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางแล้วเว้ยแม่น้ำสายนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นสักขีพยานให้ชาละวันสิงห์เลโอฟัดกันมากับเจ้าแม่ประดูทองต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีตีน้ำกระจุยกระจายฝ่ายฟ้องลอดใต้เงาสะพานพระรามแปดแล้วเว้ย
เอาละเว้ยเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาไว้คู่นี้มันหลายกาดชะกาดชะกันด้วยกันทั้งสองลำในนามของชาละวันสิงห์ลีโอดูที่ว่าชาละวันลายหรือว่าจระเข้ลายเขี้ยวเป็นเพชรเก็บเป็นนินเรียกว่าฟาดหางฟาดหัวแล้วตอนเนี้ยดูที่ว่าจะดีดอดปลอดภัยไหมในเมื่อเจ้าแม่ประดูทองกระเบนธงลายจากจังหวัดชลบุรีไล่บทปีขยี้ขยี้หางมาแล้วไว้ดูว่าจะทำได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างตีต่างคนต่างขยี้หนีกันมาละจ้า
เอาละครับแม่สาวแก้มเรือทหารเรือพายจี้ขึ้นมาแล้วครับแหววันนี้แต่วันนี้ใช้บริการของทหารเรือพัดแปดเก่งเจ้าโผทะเลครับไล่ตามในนามทีมงานช่างหลังสิงห์บางพนอนวันนี้มาในนามชาละวันสิงห์ลีโอท่านนายกบุญมีแก้วกระพลเที่ยวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าชาละวันนั้นค่อนข้างนำมาเยอะครับค่อยๆดึงสโตกโยกยาวๆทหารประหารผัดแปดบอกไม่ไหวครับปล่อยให้ชาละวันหนีเข้าเส้นชัย
แล้วก็บอกว่าแม่สาวแก้มเรือทหารเรือเมาแล้วนะครับตามตูดตามก้นเข้าไปครับกรรมการไม่รอช้าครับยกธงให้ล่องน้ำแดงในนามของชาละวันสิงห์ลีโอเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้
เมื่อเมื่อสักครู่ครับอ่า
เดี๋ยวนี้ครับพี่น้อง ชาละวันสิงห์เลโออยู่ฝั่งวัดสามพยาวรวิหารครับ
ออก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 มาแล้ว
โอ้มาแล้วน้ำจุยกระจายฝ่ายฟังกันมาตั้งแต่ต้นสนามหัวเรือเคาะท้ายเรือเปิดขึ้นมาแล้วเจอฟัดกันในเที่ยวนี้ในเมื่อต้องมาเจอพยัคฆ์ร้ายผู้ไม่มีวันตายในนามของชาละวันสิงห์เลโอก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาต่อสู้แล้วเพราะว่าเจอพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายเทพนรสิงห์แปดแปดล่องน้ำแดงล่องน้ำน้ำเงินฝั่งทางนู้นเที่ยวนี้มาดูกันสิว่าชาละวันจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีต่างคนต่างหนีน้ำกระจุยกระจายแล้ว
เอาละโว้ยหมุนน้ำเงินก็บอกว่าไอ้สองลำเนี่ยหนึ่งลำต้องไปเข้าชิงแน่นอนแต่จะเป็นไขไหนเมื่อลงน้ำแดงนั่นแก่ชาละวันสิงห์ลีโอไล่บดไล่บีไล่ขยี้ดูที่ว่าเรือจระเข้ร้ายจากจังหวัดพิจิตรนั้นจะเคี่ยวเป็นเพชรเก็บเป็นนิลหรือไม่เพราะตอนนี้เรียกว่าต่างคนต่างอัดเข้ามาตีคู่กันมายังกินไม่ลงยังกินกันไม่ลงกับพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายในนามของเทพนรสิงห์แปดแปดไล่กอดไล่กอดไล่กอดนะจ๊ะ
เอาแล้วครับความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอนแต่ดูตามสายตาไหนขณะนี้เรือดีเทพนรสิงห์แปดแปดพายพายบี้พายขยี้อยู่พายบี้พายเจอยู่ในเมื่อชลวันชลวันจากจังหวัดพิจิตรนายกบุญมีแก้วกระพลตีแรงแสงหนีมาแล้ว
เอาละครับหนีมาแล้วก็บอกว่างานใหญ่ละวิงานใหญ่ละวิหัวเรือเสมอกันสมันเกินดูไม่ออกยังบอกไม่ได้แล้วกำลังจะผ่าตัวเองเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
แน่นอนครับผลการตัดสินครับคณะกรรมการยกธงให้เรือที่ชนะได้แก่เรือในร่องน้ำแดงครับชลวันสิงห์ลีโอชลวันสิงห์ลีโอครับจากจังหวัดพิจิตรเป็นเรือชนะครับ
เรือวัด ระฆังแปดปอน้ำโชค เจอกับเรือศักดิ์ศรีเจ้าของค่ายเรือครับ
ครับโดยพระครูสมุวชิระครับโดยหลวงพี่ต้น เจอกับทีมงานของโค้ชไพลินครับวันนี้นั่งขี่โดยปุ้ยวราทอง
ว่า
โอ้
แล้วก็ยังมีบวกอีกหลายทีมครับติดตามกันตอนต่อไป
โอ้ยไม่ธรรมดา
แต่ละครั้งแปดถ้าขึ้นมาปอน้ำโชคไม่ต้องห่วงพี่น้อง
อ่า
ฝีพายนี่ไม่ใช่ของเล่น
โอ
อ่า
ออก้ มาแล้ว
มาแล้ว
อ๋อมาแล้วครับบอกว่าฝีพายไม่ใช่ของเล่นเที่ยวนี้มาดูกันมาดูกันมาดูแก่สายตาให้มันประจักษ์ไปเลยว่าใครเป็นผู้เป็นจ่าใครเป็นผู้ว่านายอำเภอล่องน้ำแดงอยู่ฝั่งถนนละครั้งแปดปอนำโชคละครั้งแปดปอนำโชคฟัดกันมากับพิจิตรนาวาหลานนาน่านในนามของพี่น้องชาวเรือจากชาวจังหวัดนั้นฝีพายฉกาจฉกันขนาดไหนมาบวกกับพี่น้องชาว ในเมืองของชาละวันในนามของจังหวัดพิจิตรต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดกอดขอตีเข่าขึ้นมาแล้วเว้ยกอดขอตีเข่าลงลุกคุกฝุ่นขึ้นมาแล้วลงลุกคุกฝุ่นขึ้นมาแล้วระฆังแปดปอนำโชคเริ่มจะขวาเริ่มจะขวาไปไปเริ่มช่วงยาวเสาลึกสับสับสับหนีพรวดมาแล้ว
เอาละเว้ยในเมื่อระฆังแปดปอนด์นำโชคนะฝีพายไม่ธรรมดาแล้วว่าพิจิตรนาวาล้านนานนานนั้นจะอยู่ได้ยังไงต้องรวมตัวเว้ยเรียกว่ารวมกันแล้วอยู่แยกหมู่แล้วตายไล่บดไล่บีไล่ขยี้เจอเรือชั้นนำขนาดนี้ต่างคนต่างปีมาดูที่ว่าจะทำจะทำยังไงจะทำยังไงแต่ว่าตอนนี้ผลงานหัวเรือยังเสมอยังเสมอดูไม่ออกบอกมันเลยใครเป็นหมูใครเป็นจ่าใครเป็นผู้ว่านายอำเภอร้อยเม็ดสุดท้าย
เอาละครับยอดเรือยอดฝีพายด้วยกันทั้งคู่แต่ดูตามสายตาพิจิตรนาวาล้านนาน่านทีมงานโค้ชไพลินโค้ชไพลินสั่งลุยกับอาจารย์น้อยจากทีมงานอธิบัติสายสูงจากจังหวัดน่านกดไปผายไล่จี้กันอยู่กดไปผายไล่จี้มาไล่จี้กันมานะครับแปดบอลช่องตีแรงแสงหนีบอกว่าพิจิตรเริ่มจะแซงขึ้นมาพิจิตรจะแซงพิจิตร
จะแซง
พิจิตรจะแซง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 ไม่ทันแล้วครับปล่อยให้ระฆังแปดหนีเข้าเส้นชัย ครับผลการตัดสินครับล่องน้ำแดงครับระฆังแปดปอนำโชคระฆังแปดปอนำโชคหลวงพี่ต้นครับเป็นเรือชนะครับ